ว้าย มาว่ะไอ้เหี้ยเกินไป ไอ้เหี้ยเท่าไหร่วะไอ้สัตว์ เฮ้ยทำไมมันหน่วงวะ รู้สึกหน่วงป่ะทุกคน หนึ่งพันบาทนะครับไป หนึ่งพันกำลังพอดีนะให้โอกาสซื้อสามไม้นะครับสามภายในสามไม้ถ้ายังไม่ดีขอเปลี่ยนเลยแล้วกัน เออมาสามแถวรวดเลยนะครับสามแถวหลังนะ มาดูว่าจะแพงหรือเปล่าสิบ เออเท่าไหร่มา พันสองเจ้า เอาวะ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  แตกไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวท้องนะคะโอ้ไม่ใช่คนละแตกกันนะครับคนละแตกกันนะ ใจเย็นนะครับทุกคนอย่าเพิ่งคิดไปไกลนะครับแตกแบบแตกคนละอย่างกันเด้อ อย่าเพิ่งคิดไปไกลเด้อวันไหนไง เออตัวนี้สีทองตัวแพงมา คูณห้ากับคูณหกนะเท่าไหร่แปดร้อยกว่าบาทครับโอ้โหสองพันกว่าแล้วทุกคน วู้เอาวะเอาวะมาเรื่อยๆว่ะวันนี้ ซัมต้น top form นะครับ แต่งไงจะด้วย เอาจริงๆเอาจริงๆลามกนะครับเนี่ยคนที่ คนที่พิมพ์มาเนี่ย ผมผมไม่เคยลามกแบบนั้นเลยนะ <laughs> อีกสักไม้ดีบ่อีกสักไม้ก็ยังคุ้มอยู่นะ เอือก <laughs> สะดุ้ง <laughs> หยอกหยอกหยอก ทำต้นหยอก ลบทันไหม <laughs> ไม่ทันแล้วรู้หมดแล้วนะ ว่าเราอ่ะเป็นคน ว้าย มาว่ะไอ้เหี้ยเกินไป ไอ้เหี้ยเท่าไหร่วะไอ้สัตว์ หลังจากก่อนหน้านั้นนะผมโดนเกมนี้มาแม่งวันนี้แม่งเอาว่ะเอาว่ะ เหี้ยเกินไป เกินไป เอาจริงทุกคนแม่ง ไม่เป็นไรนะไม่เข้าก็ไม่เป็นไรแล้วห้าพันกว่าแล้วนะครับดอกนี้ ห้าพันกว่าแล้วนะ ว่าไม่ส่งแล้วว่าเรือจะเข้าอีกหรือเปล่าแต่ว่าได้กำไรไปแล้วอ่ะ มา free spin สุดท้ายครับ วางจักหน่อยบ่นะช่วยโทรหาหน่อยเด้อ